เหตุการณ์ หลังคาถล่มไนท์คลับ Jet Set ที่โดมินิกัน เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันยี่สิบห้า ประมาณเที่ยงคืน สี่สิบสี่ ตามเวลาท้องถิ่น สถานที่ Jet Set คลับกลางเมือง Santo Domingo ประเทศโดมินิกัน ขณะที่นักดนตรีชื่อดัง Rubby Pérez กำลังแสดงสดเหล่าผู้ชมจำนวนกว่า ห้าร้อย คนเต็มไนท์คลับหลังคาที่ไม่เสถียรได้พังถล่มอย่างกระทันหัน หลังคาหนักหลายร้อยตันพังทับผู้คนข้างล่างทันที ร่วมกับเครื่องเสียงไฟมอเตอร์ คำพูดจากผู้เห็นเหตุการณ์และผู้รอดชีวิต กล่าวว่า ไฟดับลงและมีเสียงกึกก้อง แล้วก็มีฝุ่นกับน้ำหยดลงจากเพดาน หนึ่งในผู้รอดชีวิตเล่าว่าเธอโดนฝุ่นและเศษวัสดุกระเซ็นใส่ก่อนหลังคาพังถล่ม บางคนถูกฝังในกองศพผู้เสียชีวิตนานนับชั่วโมง ยอดผู้เสียชีวิตล่าสุด สองร้อยสามสิบสาม ราย บาดเจ็บมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คนทุกวัยรวมถึงผู้ชมและทีมงาน ทำไมเรื่องนี้น่าสะพรึง สถานที่ที่ควรเป็นแหล่งความสุขกลับกลายเป็นกับดักมรณะ ไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า จำนวนเหยื่อมหาศาลในขณะที่พวกเขามาเพื่อความบันเทิง สาเหตุเบื้องต้นปัญหาโครงสร้าง ภายหลังตรวจสอบพบว่าโครงสร้างหลังคาอายุเกือบ สามสิบ ปีช่วง สองพันยี่สิบสาม เคยมีไฟไหม้ทำให้วัสดุคอนกรีตเสื่อมสภาพ เจ้าของคลับติดตั้งอุปกรณ์แอร์และไฟเวทีบนหลังคาโดยไม่เสริมโครง ทำให้มีน้ำหนักเกินกว่าที่เสาโครงรองรับได้ ไม่มีการตรวจสอบโครงสร้างอย่างเป็นทางการตั้งแต่ไฟไหม้เดิมปี สองพันยี่สิบสาม ผลกระทบและการดำเนินการหลังเหตุ รัฐบาลประกาศเรียกชุดผู้เชี่ยวชาญภายนอกมาร่วมสอบสวน และสั่งปิดพื้นที่รอบคลับทันที เจ้าของและวิศวกรโครงสร้างถูกเรียกสอบ พร้อมถูกตั้งข้อหาความประมาทรุนแรง มีรายงานว่าผู้รอดชีวิตยังประสบภาวะ พี ที เอส ดี บางคนสูญเสียญาติและเพื่อนกลายเป็นภาพสะเทือนใจข้ามปี เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าโศกนาฏกรรมที่โหดร้ายอาจบังเกิดได้แม้ในสถานที่ที่มีชีวิตชีวา เมื่อความประมาทมาบรรจบกับโครงสร้างอายุเก่าและขาดการตรวจสอบทางวิศวกรรมอย่างจริงจัง